สวัสดีครับ
ถามว่าฝันคือบ่ทันได้ฝัน
เอ้า
นะ
มาฮอดคือกำกำปั้นใส่แท้
อ่า
ปั้นเขา
โอ้
ที่โอ้ย
ปั้นเขาอ่ากำลังจะกินเขา
นึกว่าจะกำ
เห็นแต่กำ
ดิ
นึกว่าจะกำกับปั้นใส่กันเนาะปั้นข้าวเหนียวติ
กำปั้นว่าหั่น
ปั้นข้าวเหนียวกินกับมะขาม
โอ้สิกินข้าว
โอ้ปั้นข้าวเหนียว
โอ้
กินกับข้าวเหนียวกับมะขาม โอ
โอ้บักขามสุก
้พี่น้องเอ้ยเบิ่งฤาษี
เคยเห็นบ่ข้าวใบบักขามเด้นี่
นี่นะครับผู้เฒ่า
เอาบ่ายขาม
นี่นี่นี่ข้าวใบบักขาม
ผู้เฒ่าสมัยเก่ากินข้าวเหนียวกับกับใบมะขาม
ปลาก็มีปลาหนึ่งปลาปิ้งมีอยู่
อืมบ่กิน
อ๋อบ่มัก
ผมว่าเอา
ผู้เฒ่าสมัยเก่าจั่งซี้ล่ะ
เบียร์แล้ว
กินข้าวใบมะขาม
บ่กินบ่กินปลากินอันนี้แซ่บกว่าแล้ววะ
มาได้เท่าไหร่
โอ้ยพูดแล้วกาฬสินธุ์พู้นแหล้ว
มาแต่กาฬสินธุ์พู้นแหล้ว
อันนี้ก็หัวแต่มาฮอดคือกัน
มาฮอดก็โดดซักหาเลยเดะนี่แวะหาเลย
อืม
เป็นไดงวดว่างหั้นผิดติผิดแต้มเนาะ
ผิดแล้ว
ให้หกศูนย์ห้าศูนย์
อืม
เจ็ดศูนย์
อืม
มันออกหกหนึ่ง
คนหัวหัวหัวหนึ่งก็เอาหนึ่งใส่จักกันแล้วไป
เนาะ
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 โอ้
อือ
อืม
หนึ่งหกเนี่ย
อืมเอาใส่กันแล้วไปนี่แล้วตีกินหัวเละหัวหนึ่งเนาะ
อืม
มันต้องใส่สักกันทีแล้วไป
สลักก็แล้วติ
พอมาห้าแล้วก็มาฟันน้ำกันอีกทีนี้
อา
อืม
พอตีมันดันหัวเละอีกคือกันมันหกหนึ่งหกสองทันแล้ว
อืม
หกสองหกศูนย์ไปทันแล้ว
เอากินเอาพร้อมบ่ไปนำ
เอาข้าวใบบักขามพี่น้อง
กินข้าวใบมะขามมะขามหวานหรือขามส้ม
หวาน
ขามหวาน
ขามหวาน
อืม
อืมขามหวาน
สามหวานสามหวาน
ใบบักตูม
อันกระดาษใบเก่าอยู่บ่กระดาษใบเก่าอันเก้าเก้าเจ็ดนั่นแหม
แต่งวดก่อนพู้นน่ะให้
ฮะ
นั่งนั่ง
อ่างวดงวดก่อนงวดมันหั้นล่ะ
ยังอยู่ติ เออ
มันเข้ามาเข้าย้อนหลัง
เออเข้าย้อนหลัง
เขาย้อนหลัง
อืม
ไสโอ้นี่อยู่นี่อยู่เอวนี่
นี่พู้นน่ะ
อืม
หาเบิ่ง
ตำรา
หาเบิ่งแล้วว่า
ตำราเราตำราน่ะเห็นบ่
อันนี้ระวังนี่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 ละใบนี้ละ
ผือเบิ่งผือเบิ่งผือเบิ่ง
เก้าหกเก้าสองเก้าสี่
ใบนี้ละนี่
ผือเบิ่ง
นี่นี่
ใบนี้ใบนี้บ่
ใบนี้ละนี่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 ใบนี้ละนี่
นี่ ไส
นี่
อืม
นี่น่ะ
แม่นบ่ใบนี้ละ
ผือเบิ่ง
อืม
นั่น
อืม
นั่น
คือ
นั่น
อันนั้นอยู่ด้านหลัง
อืมอืม
นี่
อืม
นี่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่พุ่นน่ะเก้าเก้ามีตัวปลาเข้าสามตัวเนาะแปดเก้าเก้าแปดแปดเจ็ดเนาะนี่สี่งวดนี้เป็นไงเนี่ยเอาตัวเก่านี่บ่งวดนี้ตามตัวเก่าอีกบ่ฮะเอาแปดแปดกับเก้าเก้านี่บ่ไอ้แปดเก้านี่บ่
นี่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 
เออเออลอง
เนาะ
แปดแปดกับเก้าเก้า
เอาแปดแปดเก้าเก้านี่เนาะ
อืม
แปดแปดกับเก้าแปด
เก้าหนูว่ามัน
อืม
โอ้เก้าแปด
จะหนีแล้วบ่ทันหนีจักเทื่อตลอดรายการ
เก้านี่ติ
เก้าบ่หนี
เลยเออเก้าตลอดรายการเลย
เก้าบ่นี้ เก้าเจ็ดงวดที่พัน เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้า
อืมมาที่นี่เดี๋ยวเอาตัวนี้เลยเนาะนี่แปดแปดกับเก้าแปด
อืมตามงวดนี้เนาะ
ตามไปเลยแต่ว่าความฝันมาทันใดเนาะ
ความฝันยัง
อืมเพราะความฝันมาทันใด
โอ้บ่ทันได้ฝัน
ฝันต่องวดทันได้ได้ครับ
หัวหัวจะออกเนาะ
อืมเขาก็ แล้วก็ไปออกปั๊บมันติดต่อเลยเด้
หืม
อืม
แต่เก่าของ
เอา
พอเอาเลขออกมันติดต่อเลยนี่บ่ทันต่อ
โอ้บ่ทันได้ฝัน
อืมบ่ทันฝันทัน
ท่านได้ฝันต่องวดเนาะ
เอาอันนี้ไปก่อนก็ซั่น
อืมเอานี่ไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาใหม่เดี๋ยวสิมาตามใหม่เพื่อฝัน ก็เอาเอาไอ้เลขฝันอันนี้เอาเอาตัวเก่านี่แปดแปดกับเก้าแปดนี่
อันนี้ออกไปแล้ว
เอ่อเก้าเจ็ดนี่ออกไปแล้ว
อ่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าออกไปแล้วเราว่าให้ตัวนี้นี่
เก้าเจ็ดออกแล้ว
อืม
เอาตัวนี้ไปตามเบิ้งอีกนี่
เก้าแปด
อัน แปดแปดกับเก้าแปดนี่ เอาตามเบิ้ง คือมันมาเนาะ
อืมหามันเขามันมาก
แต่ว่าเราส่วนมากเรามักฝันเห็นแต่ปลากับ กับอย่างเดียวเราเนาะ นี่ตองนี่ เอาละไง
ฝันเห็นไก่
ก็เห็นไก่เห็น
เห็นหมา
เห็นหมาอยู่ใน
เป็น
เห็น
ปราสาท
หมาเป็น
ปลา
เราน่ะ
ไก่
ฤาษีตองเฝ้าป่าช้า
เขาว่า
หัวหน้าพี
ไก่หายไปแม่นึงทั้งลูกทั้งหลานมันมาเมื่อนั้น มันจะเกิดพ่อหลานมาปรับโตเขาเข้าบ้าน ไก่บ่เห็นแม่หนึ่งลูกสิบสี่สิบแปดตัว
หึ
เหลืออยู่ลูกสี่ห้าตัว
บ่แม่นบอก บ่แม่นบอกเลขบ่นี่
อีหยังเมื่อกี้คือบอกสิบแปดสิบแปด
ลูกไก่น้อยสิบแปดตัวเหลืออยู่ สี่ตัวห้าตัว
มันหาย
เออหาย
เอา ลูกไก่น่ะหายน่ะ
ทั้งแม่ทั้งลูกมันแล้ว
เหลือแต่ลูกสี่ตัว
เออ บ่หมากัดหาหมดในโคกบ่งูเหลือมกินก็หาหมด น้ำคลองน้ำหยัง บ่เห็นคันหมากัดก็ต้องไปเห็นขนน้ำโคกมันบ่ล่ะ
ไก่แม่ลูกอ่อน
แม่น
ต้องขนแตกขนแตนนี่หาหมด
ไก่แม่ลูกอ่อนลูกสิบแปดตัว
บ่ อืม
แม่หายไปกับลูก
เออ
เหลือ
ลูกคือสิไปสิบสองสิบสาม
เหลือลูกอยู่สี่
เออ
แม่นบ่
สี่ห้าตัว
โอ้สี่ห้าตัวเอาแบบใดบัดนี้
ลึกลับเลย
หายลึกลับแล้วเด็ด
อืม แต่ว่าหลานมันมามื้อน่ะให้เงินไปสี่พันมันว่า
อืม
เฮาเข้าบ้านมันดีมันดี แนวไก่เอิ้นมามามันมาหมดเด้ เอิ้น ถ้ามันอยู่ไกลแท้ๆตบก้นกับครูเอาปุงๆมันสิมาเลย
อืม
สิไปเอิ้นกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กจ้างก็บ่มาบ่ฮู้เรื่อง
บ่รู้เรื่องเลย
หือ บ่เชื่อไปเบิ่งพากันเอิ้นมึงเด้อบ่เชื่อ
เปิดกุ๊กกุ๊กกุ๊กนี่มามาเลย
เฮ้ยมันยืนเบิ่งหน้ามันเนาะ
โอ้
ยืนเบิ่งหน้า
เอออยู่เบื้องหน้าเซ่เลย
อืมมันสิว่าหยังเนาะมันสิว่า
ไก่หูจักความตัวนี้ หูจักภาษาตัวนี้
มื้อนึงไปอาบน้ำลืมมัน น้ำยาเจ้ามานุ่งแต่กางเกงในกันมันมันแล่นไปยืนเบิ่งเฮาเถอะเลยเถอะเลยห้องแซวแซวแซว
<laughs>
มันเห็นแปลก
พี่บ้ามาแล้วพี่บ้ามาแล้วมันสิว่ากัน
เออ โอ
เห็นมัน้เห็นแปลกๆเลย
เห็นแปลกๆ
เออ
อือมันเห็นแปลก
นี่แปลกๆแล่นไปยืนเบิ่ง
เห็น เห็นพญายตอง
ๆอืม
แก้ผ้าอาบน้ำอยู่บางสาน้ำข้างปราสาทนั่นน่ะ
เออ
ไก่ตื่นเลย
ไก่ตื่นออกมามาเอาอันน้ำยาตาหัวตานี่ไปกองแฟบกองสบู่
ไก่ตื่นแล่นขึ้นแซวเลยดิ
ว้ายแล่นหนีไปยืนมันเฮาเถอะเลยเถอะเลยอยู่เดิน
นี่แหละที่มาของคำว่าไก่ตื่น
อืม
ไก่ตื่น <laughs> นี่แหละที่มากันว่าไก่ตื่น
<laughs> ที่มา ไก่ตื่น
เอา เราให้กินเขา
เอา
เมื่อกี้ได้ยินมาไอ้หนึ่งแปด
เอามามาใบมะขามนำกัน
เมื่อกี้ว่าหนึ่งแปด
ลูกลูกไก่สิบแปดตัว
ลูกไก่สิบแปดตัว
ลูกไก่สิบแปดหายหายไปเบิด
หายไป
หายไปเหลืออยู่สี่ห้าตัว
แล้วก็เอาตัวเก่าแล้วนี่
อืม
อืม
นี่เนาะ แปดแปดเก้าแปดหนึ่งแปดแม่นบ่
เอาสิบแปดใส่น้ำเนาะ
อืมเอา
ลูกไก่เด้
เอาว่าเบิ่งตัวไหนนะก็
สิบแปดถึงสิบเก้า
เอา
อืมที่บอกไปแล้วไหลเก่าจนก็ออกไปแล้ว
บอกเมื่อกี้เมื่อกี้ไอ้ไก่สิบแปดตัว
นี่แหม เนี่ย บัดนี้เราเอา ไก่ใส่น้ำ
อืมไป
ไก่จักตัวไก่น้อย
ไปต้องหาตัว เหลืออยู่
เหลืออยู่ห้า
อืม มันไก่สิบ
ทั้งเบิดสิบแปดตัวแหม
แปดตัว มันสิติดเข้าไปจากตัวสิบเอ็ดถึงสิบสอง
จาก
สิบแปดมันก็ไป
จากสิบแปดตัว
สิบสามพุ่นแล้ว
สิบสาม
จากสิบแปดตัวเหลืออยู่ห้า
เสียเสียไปสิบสามตัว
เอาว่าท่านน่ะเอาไก่สิบแปดตัวนั่นแหละ
เออเอาสิบแปดแล้วเอามันสิมันสิหลายตัว
อืมเอาไก่สิบแปดนั่นแหละ
เอาลูกมันทั้งเบิดนั่นแหละ
ไก่สิบแปดตัวมันหายไปเข้าป่า มันหายลึกลับแล้วว่าหาก็บ่พ้อจักงูกิน จักอันหยังกินก็บ่เห็น
คันงูกินไปบ่ได้ ไก่แม่ใหญ่เนาะ
โอ้
อืมไก่แม่ใหญ่
ลูกมันก็ต้องขึ้นบ้านนั่นบ่ นี่มันไปไปเอิ้นไก่เข้าห้องมันก็สิจับเอาจับใส่ถุงปุ๋ยไปบ้าน
<laughs>
<laughs>
อ่ะตอนนี้โซ่กันนิดนึง
เอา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 ตามนี้ก่อน เอาตามนี้ก่อนเพิ่มสิบเพิ่มสิบแปดไปตัวหนึ่งแล้วบ่ได้
เอาโชว์หน่อยนึง
เอานี่
เขียนให้เอา
เอา
นะครับ แปดแปด เก้าแปด มีซ้ำนี่อันข้างล่างออกไปแล้วเนาะ
อืม
กำลังออกไปแล้ว
อืมข้างล่างเก้าเจ็ดนั่นออกไปแล้ว
เก้าเจ็ด
ก็เหลือแปดแปดกับเก้าแปดเอานี่ไปก่อนเดี๋ยวความฝันสิมาตามใหม่เด้อไม่ต้อง
พอปันตามมา มาอีกที่
บ่ทันได้ฝัน
หนึ่งแปด แปดแปดเก้าแปดเด้อ
อ๋อ
ลองนำนำเบิ่งแน่งวดต่องวด
ต่องวด ต่องวดนำมังกรเนาะ
เออต่องวดไว้เบิ่ง
อ่า
หนึ่งแปดแปดแปดเก้าแปด
อืม
จะค่อยมาตามความฝันอีกครั้งหนึ่ง
เออคอยมาจับกันไปครั้งนึง
โอเคครับ
บ่ทันได้ฝันเลย
ครับผม
เอาให้เรากินข้าว
ให้เรากินข้าวใบประคามก่อนพี่น้องเลย
บาดนี้ ใบบักขามโอ้เป็นตาแซ่บ
ขอบคุณพี่ตองนะครับ
ข้าวใบบักขาม
พี่ต้อง
ผม
ขอบคุณยายต๋อง
ขอบคุณเลยครับ
เอากินข้าว
ครับ
ผมขอบคุณครับ
กินข้าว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 
นะโชคดีแล้ว
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
อืมโชคดี
พานะ
ลองเบิ่ง